<laughs> ทำดีๆ ทำดีๆโอ้ไม่ไหวแล้วครับผม
ตัวไม่คำรามลูก
โอ้โห
ทำไม
แขนอ่อนแรง หยุด หยุดเลย
ตัวเดี๋ยวแม่ส่งอันนี้ให้
หยุดเลย หยุดเลย ไม่เจ็บอองตวนเก่งครับผม แขนอ่อนแรง แขนมันอ่อนแรงนะเนี่ย เนี่ย เริ่มไม่อยู่นิ่งแล้วเนี่ย ดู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 จะไปอย่างเดียวเลย จะไปเอาอะไร จะไปเอาอะไร จะไปเอาโทรศัพท์ เก่งใหญ่เลยต้าองตวน ไปจำใครมา